ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านอยู่ไหน ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหม ท่านพี่ อ่า ข้าคิดว่าหยุดก้อนหินที่ตกลงมาได้หมดแล้วแต่ดันพลาดไปก้อนหนึ่ง อ่า ดูเหมือนการฝึกของข้าจะยังฝึกมาไม่เพียงพอ ม่อหยงกึนซอง มันหนีไปได้ หลังจากมันโดนปราณอัศนีพิฆาตของข้ามันคงไปได้ไม่ไกลนัก ถ้าตอนนี้เราปล่อยให้ม่อหยงกึนซองหนีได้ สักวันหนึ่งมันจะย้อนกลับมาสร้างปัญหาอีกแน่ ไม่ว่ายังไง วันนี้มันต้องตาย ท่านพี่ ฮันซู เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง ฮ่าฮ่า ข้ารู้อยู่แล้วว่ายังไงท่านก็ต้องรอด คุณชายแด แม่นางหัน อ่า คุณชายแด อะไรกัน แม่นางหัน ค่อยยังชั่ว ที่เห็นเจ้าปลอดภัย ถ้าเจ้าเป็นอะไรไป ข้าคงไม่สามารถรักษาสัญญาเดียวที่เคยให้ไว้กับอาจารย์ได้ ข้าดีใจ ข้าโล่งอกที่เจ้าปลอดภัย คุณชายแด ท่านพูดเรื่องอะไร เอ ข้าต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความรักจากพี่หญิงโซโฮ พี่หญิงโซโฮต้องไม่รู้เรื่องนี้ ข้าขอสัญญากับเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยให้อันตรายใดๆเกิดขึ้นกับเจ้าอีก จะไม่มีอีกแล้ว แม่นางหัน โปรดกลับไปกลับฮันซูก่อน อะไร ฮันซู ข้าอยากให้เจ้าคุ้มกันแม่นางหันไปที่กลุ่มบุปผายก ท่านหมายความว่ายังไง พวกเราควรกลับไปด้วยกันนะทำไมท่านบอกให้พวกเราทิ้งท่านไว้ที่นี่เพียงลำพังล่ะ ข้ามีบางอย่างที่ต้องทำให้เสร็จ อย่าบอกนะว่า ไม่นะท่านพี่โปรดอย่าทำอย่างนั้นเลย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ทั้งกังโฮโกรธเคือง ข้ายังไม่ได้กำจัดตัวการหลัก สตรีนั่นยังมีชีวิตอยู่ เหตุการณ์นี้เริ่มจะเกินความคาดหมายของข้าแล้ว ข้าจะจัดการให้มันจบอย่างที่ข้าต้องการ มีคนตายไปเป็นร้อยแล้ว ข้าไปอีกคนก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะ สมาพันธ์จอมยุทธเหล็ก ตระกูลนำกุง ข้าจะทำยังไงดี ตอนนี้ข้าควรทำอะไร อย่าหัวเสียสิ แม้สีผู้ทรงเกียรติวอนมูเว่ก็แพ้ไปแล้ว แต่ยังมีท่านลุงที่เก่งที่สุดของตระกูลนำกุง ยิ่งกว่านั้นร้อยมือธนูของหน่วยธนูสายฟ้าของท่านพี่ ไม่มีทางแพ้หรอก ไม่มีอะไรต้องกังวล เจ้าไม่ได้รับข่าวจากเกาะบวรบ้างเลยหรือ พวกเราจะได้รับข่าวในอีกไม่ช้า ท่านไม่ต้องกังวลเกินไป แม้เจ้าสงครามจะชนะการต่อสู้ มันก็ไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ในทันทีหรอก ถ้ามันโจมตีตระกูลนำกุง ไม่เพียงจะเป็นศัตรูกับกลุ่มห้ามังกรแต่มันยังจะกลายเป็นศัตรูกับสมาพันธ์จอมยุทธเหล็กทั้งหมด หากเจ้าสงครามบ้าพอที่จะทำลายสถานที่แห่งนี้ ก็ยังมีทหารฝีมือดีของตระกูลนำกุงเป็นร้อยที่คุ้มกันอยู่ สบายใจได้เลย อาร์ค นั่นใคร มีผู้บุกรุก หยุดมันไว้ เป็นมันแน่ เจ้าสงครามมันมาแล้ว ไม่อยากเชื่อว่ามันจะมาให้ข้าฆ่าด้วยตัวเอง เจ้าสงครามเจ้าเสียสติไปแล้ว คุณหนูโปรดหลบไปก่อน ข้าจะไปกำจัดมันเอง พลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ เหิม ปราณอัศนี อาร์ค เป็นไปไม่ได้ ทหารฝีมือดีของตระกูลนำกุงเป็นร้อยจะแพ้มันในเวลาอันสั้นได้อย่างไร เออ อาร์ค เจ้าคิดว่าจะหยุดข้าได้ด้วยคนไม่กี่ร้อยคนงั้นหรือ อย่างน้อยต้องเป็นพันถึงจะหยุดแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ได้ ข้าเตือนเจ้าอย่างชัดเจนแล้ว ว่าอย่าทำอะไร อ่า เจ้ากำลังพูดเรื่องอะไร เจ้าบอกข้าแบบนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ จงอย่าทำอะไร ข้าจะป้องกันสิ่งที่เจ้าทำ จนถึงเมื่อวานเท่านั้น จากนี้ไปข้าจะไม่ทำเช่นนั้นอีกแล้ว ถ้าเจ้ายังทำอะไรบางอย่าง หลังจากข้าเตือนเจ้าอย่างชัดเจนเช่นนี้ ข้าจะทำให้ทั้งโลกแม้แต่นกและหนูก็รู้ข่าวการตายของเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหน ข้ามั่นใจว่าเจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ ทันทีที่เจ้าแตะต้องข้ามันหมายความว่าเจ้าแตะต้องกลุ่มห้ามังกร เจ้าคงไม่อยากให้ทั้งกลุ่มห้ามังกรเป็นศัตรูของเจ้าใช่ไหม ข้าไม่สน ต่อให้ทั้งสมาพันธ์จอมยุทธเหล็กเป็นศัตรูข้าก็ตาม เจ้าก็ยังต้องตายในวันนี้อยู่ดี เจ้าพรากชีวิตผู้คนไปมากมาย แค่นั้นยังไม่พออีกหรือ ถ้าเจ้าทำให้ผู้อื่นตายอีกเจ้าจะได้รับโทษจากกฎของกลุ่มห้ามังกร ไม่อยากเชื่อว่ามันจะตามข้าทัน ทางที่ดีข้าไม่ควรดูถูกหมอนี่ ดูจากพลังของมันมันไม่ได้มาจากตระกูลนำกุงมันคือคนที่ฮวางโบกึนอักส่งมาหรือ เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้ว แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าตระกูลนำกุงรวมถึงนำกุงซอระยองเป็นสมาชิกของกลุ่มห้ามังกร หากนางมีความผิดจริงๆ เจ้าก็ควรจะร้องเรียนไปยังกลุ่มห้ามังกรอย่างเป็นทางการ หลังจากสืบสวนแล้วถ้านางผิดกลุ่มห้ามังกรจะลงโทษนางอย่างยุติธรรม ผู้สะสมวิญญาณมรณะ เจ้ามาแล้ว อย่างที่คิด ข้ารู้ว่ากลุ่มห้ามังกรไม่มีทางทิ้งข้าแน่ ข้ามาเพื่อถ่ายทอดคำพูดของหัวหน้ากลุ่มห้ามังกร ผู้บัญชาการกลุ่มห้ามังกร ผู้สะสมวิญญาณมรณะ ยอมแบ็กอี ตระกูลนำกุงประสบความหายนะจากเจ้าสงครามมากเกินไปแล้ว ถ้ามีคนจากตระกูลนำกุงต้องประสบเคราะห์กรรมอีก กลุ่มห้ามังกรจะไม่นิ่งเฉยกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ทำอะไร เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม นายท่านไม่อยากจะขยายความกับเจ้ามากไปกว่านี้อีกแล้ว ดังนั้นจะดีกว่าถ้าเจ้าจะถอยกลับไป ที่นี่ถูกร้อยจอมยุทธจากผู้คุมกฎของกลุ่มห้ามังกรล้อมไว้หมดแล้ว คนเหล่านี้คือนักรบที่รับผิดชอบกฎของกลุ่มห้ามังกร ดังนั้นพวกเขาไม่ใช่จอมยุทธที่เจ้าจะประมาทได้ง่ายๆ ผู้คุมกฎหรือ ข้าจำได้แล้ว คนที่ปกปิดการลักพาตัวคนของสำนักคุ้มกันอาชาเหล็กและปลอมแปลงหลักฐาน และเป็นคนตัดสินปรมาจารย์ตึงมูฮยอนในฐานะอาชญากรนี่เอง ผู้คุมกฎ อย่ามากล่าวหาไร้สาระ พวกเราพบหลักฐานทั้งหมดแล้ว หากเจ้ายังทำเช่นนี้ต่อไปกลุ่มห้ามังกรจะไม่ทนอีกต่อไป อ่า เจ้าสงครามข้าเดาว่าที่เจ้าพูดเรื่องไร้สาระเช่นนี้ก็เพราะเจ้าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ อืม ถ้าเจ้ามีสมองก็น่าจะรู้ว่าเจ้าไม่อาจฆ่าข้าได้ ถึงแม้เจ้าจะขู่ฆ่าข้า แต่เจ้าก็คงตระหนักแล้วว่ามันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถึงขั้นที่เจ้าจะจัดการไม่ได้หากเจ้าฆ่าข้าจริงๆ ถึงอย่างนั้น ข้าก็ขอชื่นชมเจ้าที่กล้ามาหาข้าหลังจากฆ่าจอมยุทธของตระกูลนำกุงเป็นร้อยคนก็ตาม การฆ่าคนที่มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการในกลุ่มห้ามังกรเช่นข้า ก็ไม่ต่างกัน เจ้าคงกลัวหัวหดละสิท่า ทางที่ดีเจ้าควรกลับไปซะเดี๋ยวนี้ เชอะ เจ้านี่มาน่ารำคาญชะมัดนำกุงสรยอง แม่นางนำกุง เจ้าหลบเขาจะดีกว่านะ อยู่เงียบๆไปซะ เจ้าสงคราม นี่เจ้าคิดจะล้ำเส้นหรือไง เจ้าก็รู้ผลที่ตามมาหากทำเช่นนั้น เจ้าควรใช้สามัญสำนึกก่อนที่เจ้าจะลงมือนะ เจ้ามักจะใช้คำว่าสามัญสำนึกเมื่อใดก็ตามที่เจ้าสูญเสีย งั้นข้าขอถามเจ้าหนึ่งข้อ เจ้าคิดว่ามันเป็นสามัญสำนึกไหมที่กักขังสำนักคุ้มกันอาชาเหล็ก หรือเจ้าคิดว่ามันเป็นสามัญสำนึกไหม ที่สร้างหลักฐานเท็จและฆ่าปรมาจารย์ตึงมูฮยอง ถ้าเจ้าคิดว่าทั้งหมดนั่นคือสามัญสำนึก เจ้าก็จงเชื่อในสิ่งที่เจ้าเชื่อไป และข้าก็จะทำตามความคิดของข้าเช่นกัน หมายความว่า เจ้าสงครามตั้งใจจะสู้กับสมาคมจอมยุทธเหล็กทั้งหมดจริงๆ ข้าควรทำยังไง ข้าจะทำยังไงเพื่อหยุดชายคนนี้ นายท่าน จะเป็นไปได้ไหมที่ท่านคิดว่าเจ้าสงครามจะรอดมาได้ ข้าไม่รู้ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นแน่ถ้าเจ้าสงครามรอดมาได้ มันจะไปทำลายตระกูลนำกุงทั้งตระกูล ถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้าควรไปพบมันและถ่ายทอดความตั้งใจของข้าให้มันฟัง เจ้าต้องหยุดมันให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม แต่เจ้าสงครามไม่ใช่คนที่จะหยุดง่ายๆ เพียงแค่คำพูดเล็กๆน้อยๆจากข้าขอรับ หมายความว่าข้าต้องฆ่าเขาใช่ไหม อะ รู้สึกราวกับหัวใจของข้าถูกแผดเผาจากการจ้องมองของชายผู้นี้ ไม่อยากเชื่อว่าข้าจะได้รับบาดเจ็บภายในแค่เพราะมันจ้องมา ถ้างั้น ไม่ ถึงจะเป็นเจ้าและผู้คุมกฎทั้งหมดก็ไม่สามารถฆ่าเจ้าสงครามได้ ตระกูลนำกุงต้องตายอย่างเปล่าประโยชน์ก็เพียงพอแล้ว ถ้ามันไม่กลับไปแม้เจ้าจะบอกความตั้งใจของข้าไปแล้ว งั้นเจ้าก็ไม่ควรแตะต้องมันจนกว่าจะมีการประชุมของผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่นำกุงซอระยองตายนางก็จะเป็นเครื่องสังเวยที่ดี นายท่าน นั่นจะเกิดขึ้นจริงๆหรือ อะ เจ้าเข้าใจทางเลือกของเจ้าแล้วสินะ ถ้าเช่นนั้นผู้คุมกฎจะยุติเรื่องนี้ เนื่องจากเหตุการณ์นี้ เจ้าข้ามเส้นของกลุ่มห้ามังกรโดยที่ไม่มีโอกาสย้อนกลับ และเจ้าต้องจำไว้ว่าภัยพิบัติทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นความรับผิดชอบของเจ้า ข้าไม่เคยคิดว่าพวกเจ้าจะรับผิดชอบอยู่แล้ว เหมือนที่พวกเจ้าทำตามใจตัวเองมาจนถึงตอนนี้ ทุกคนถอย เป็นไปไม่ได้ ผู้สะสมวิญญาณมรณะไม่มีทาง เจ้ากำลังทิ้งข้า นำกุงสรยองงั้นหรือ นั่นคือสิ่งที่ฮวางโบกึนอักต้องการหรือ เจ้าคิดว่าพวกมันจะปกป้องเจ้าจนถึงที่สุดจริงๆหรือ เจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลเอมผู้คลั่งไคล้โลหะที่จะฆ่าข้า แล้วเจ้ายังเกี่ยวข้องกับการนำสี่ผู้ทรงเกียรติปรมาจารย์วอนเข้ามาในแผนการนั้น นั่นไม่ใช่ปัญหาของข้า จะเจ้าสงคราม แต่ข้าไม่อาจให้อภัยเรื่องที่เจ้าเอาแม่หญิงฮันลูกสาวของอาจารย์ของข้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย เจ้าจะต้องชดใช้ด้วยความตายของเจ้า อะไรนะ วะไว้ ไว้ชีวิตข้าเถอะ อาร์ค